สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 7 สิงหาคมปี 67 นะครับ วันนี้ก็จะมาแนวทางลาวพัฒนานะครับ ให้ FC ทางช่องนะครับเนาะ <coughs> หลังจากเมื่อเช้าลงแนวทางของฮานอยไปแล้วนะครับ ให้คอฮานอย ตัวนี้ก็เป็นของคอตำลาวนะครับเนาะ ตำลาว ก็สายๆหน่อยนะครับเนาะ คลิปนี้ เพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ ของคอตำลาวนะครับเนาะ วันนี้วันพุธนะครับ มีทั้งฮานอยและลาวพัฒนา ก็วันนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับเนาะ เหมือนเช่นเคย ก็คลิปพานังคนมาปั่นจักรยานออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับเนาะ <coughs> เสียงไม่ค่อยมีนะครับ ไม่รู้เป็นไร แปลกๆมาวันสองวันนะครับเนาะ รู้สึกแปลกๆ ก็มาที่ป้อมพระจุลเหมือนเดิมครับเนาะ มาไหว้เสด็จพ่อ ร.5 แล้วก็ปั่นจักรยานออกกำลังกาย แล้วก็มานั่งสูดอากาศบริสุทธิ์ริมเจ้าพระยานะครับ ลมพัดเย็นๆนะครับเนาะ ดูจากคลื่นก็รู้นะครับเนาะว่าลมพัดเย็นดีมาก ใครอยู่แถวนี้แนะนำนะครับเนาะ ป้อมพระจุล ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก็มานั่งกินขนมนะครับเนาะ ก่อนกลับบ้าน แต่อย่าอยู่มืดนะครับเนาะ ถ้ามืดยุงเยอะนะครับเนาะ ยุงเยอะ ยุงตัวใหญ่ด้วยนะครับเนาะ ประมาณ 5 โมงเย็นโดยประมาณนะครับเนาะ 5 โมงเย็นกว่าๆถึง 6 โมงนั่งได้นะครับ ก็ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็เน้นไปที่แนวทางเช่นเคยนะครับเนาะ แนวทางก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางอีกเหมือนเดิม ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะครับ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ก็แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ถูกผิดคละเคล้ากันไปเหมือนเดิมนะครับเนาะ แค่แนวทางวันนี้ถูกก็ดีไปนะครับเนาะ ถ้าผิดวันหน้าก็ว่ากันใหม่เหมือนเดิม ก่อนอื่นดูผลก่อนนะครับเนาะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ผลของลาวพัฒนานะครับ เลข 6 ตัวมี 61 11 50 นะครับ 61 11 50 สองตัวล่างคือ 11 นะครับ สองตัวล่าง สองตัวบนนะครับก็คือ 50 แต่บางที่ก็เอา 61 นะครับ สองตัวล่างนะครับเนาะ แล้วแต่เขต แล้วแต่พื้นที่นะครับเนาะ ก็แล้วแต่เอาที่สะดวกนะครับเนาะ สองตัวล่าง 11 สองตัวบน 50 สามตัวบนก็ 150 นะครับ 11เราไม่มีนะครับ11เลขเบิ้ลไม่ต้องพูดถึงครับเนาะไม่ว่าจะเป็น11 00 ถึง99เราไม่มีแน่นอน เพราะว่าช่องเราไม่มีเลขเบิ้ลนะครับเนาะ ของแสลงนะครับถ้าเป็นเลขเบิ้ล แต่50เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะเป็น05เป็นตัวกลับ ใครตามก็ดีใจด้วยครับเนาะพอได้ค่าปลาทูนะครับเนาะ พอได้ค่าปลาทู50 05ถ้าใครยังพอจำได้นะครับเนาะ จะเป็นตัวของออกวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ศุกร์ที่ผ่านมา2ตัวล่าง40 04 3 2ตัวบนก็50 05นะครับเนาะ เราได้ไป2เด้งเลยนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เราได้ไป2เด้งเลยบนและล่างเลยฟกมากนะครับเนาะ แล้ววันจันทร์ที่ผ่านมาเมื่อวานนะครับเนาะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเมื่อวานซืน แนวทางพี่เขาออก50อีกนะครับเนาะ0 50อีก แน่นอนมากเลยแล้วก็กลายเป็นดีครับเนาะเราก็ได้เป็น2วันติด เลขตัวเดิม5005เราดักทางถูกนะครับดักทางถูกก็โชคดีไปนะครับเนาะ ก็วันนี้ให้แนวทางเหมือนเดิมนะครับแนวทางเหมือนเดิม ดูที่เป็นไงจะวันนี้จับทางได้ไหมจะเข้าต่อเนื่องไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ สำหรับแนวทางของ ตำลาวนะครับเนาะตำลาว ก็วันนี้ใครสะดวกจดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ลงให้ทั้งชุดเต็มนะครับลงชุดเต็มด้วยแล้วก็ชุด เต็มแล้วก็ชุดย่อยชุดตัดด้วยนะครับเนาะเพราะว่าเผื่อบางที FC ไม่ชอบครับเนาะบ่าวสารคามคัดนะไม่ถูกประมาณนี้ เคยมี FC ทักมาหลังไมค์นะครับเนาะว่าอยากให้บ่าวสารคามลงชุดเต็มด้วยจังเลยมีชุดเต็มไหม เผื่อ บางทีไม่ชอบเหมือนบ่าวสารคามนะครับก็จะลงให้นะครับเนาะลงให้ ถ้าชอบค่อยลงทุนนะครับ ชุดเต็มบ่าวสารคามมี16คู่นะครับ16คู่ บ่าวสารคามคัดมาครึ่งเดียวนะครับเนาะคัดมา8คู่ วันนี้คัดถูกก็ดีไปนะครับเนาะวันนี้คัดมาถูก วันนี้คัดมาถูกก็ วันหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับเนาะ บางทีเข้าติดต่อกัน3วันซ้อน4วันซ้อนก็มีนะครับเนาะบางทีแต่คัดมาไม่ถูกนะครับเนาะไม่มีดวง บางทีนะครับเนาะก็เลยลงให้นะครับเนาะลงให้ดู ถ้าเลือกค่อยไปจับเอานะครับเนาะก็ประมาณนี้ ก็ชุด วันนี้ชุดตัดให้นะครับเนาะเด่น5เด่น6นะครับเด่น5เด่น6จับคู่ให้นะครับ53 52 51 50 50อีกแล้วนะครับเนาะ3งวดซ้อนแล้ว50เนี่ยดูสิวันนี้เขาพี่เขาจะมาอีกไหม มันได้มาอย่างนี้นะครับเนาะ 53 52 51 50 ก็ลงให้เป็นแนวทางนะครับเนาะ แล้วก็ 63 62 61 60 ทวนอีกครั้งนะครับ ลาวพัฒนาวันนี้เด่น 5 เด่น 6 จับคู่ 53 52 51 50 63 62 61 60 นะครับ 8 คู่ ให้เน้นไปที่ 52 51 แล้วก็ 62 นะครับ 52 51 62 เป็นตัวเน้นนะครับของวันนี้ แล้วก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวมี 4 ชุดเหมือนเดิม ก็มี 351 352 462 461 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้ให้เน้นไปที่ 451 เอ้ย ไม่ใช่นะครับ 351 352 แล้วก็ 462 นะครับ 3 ชุด ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับเราแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ครับเนาะ วันนี้วันพุธที่ 7 สิงหาคมนะครับเนาะ ก็ใครชอบก็ไปลงทุนได้นะครับเนาะ ใครชอบถูกใจตรงกับตัวเองตั้งคิดไว้ หรือว่าตัวเองได้มาจากไหนก็แล้วแต่ ก็จัดไปนะครับเนาะ แต่ถ้าไม่ถูกตาถูกใจก็เลือกเอาได้ครับเนาะ ตัวเน้นที่ผมเน้นให้ที่เหลือนะครับเนาะ ถ้าใครจะจัดหมดก็จัดนะครับ ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน เอาที่สะดวกนะครับเนาะ เอาที่สะดวกลงให้เป็นแนวทางนะครับ หรือถ้าไม่ชอบทั้ง 8 คู่นี้นะครับ ก็ไปเลือกดูชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มบ่าวทำลงให้ควบคู่กันนะครับ ชุดเต็มมี 16 คู่นะครับเนาะ 16 คู่ไปคัดเอาได้เลย 16 คู่ เผื่อบ่าวสารคามคัดไม่แม่นนะครับเนาะ ประมาณนี้ บางทีตัวเราชอบคัดมาไม่ถูกก็มีนะครับเนาะ ไม่ใช่ว่าคัดถูกทุกวันก็เป็นไปไม่ได้นะครับเนาะ บางทีหยิบมาผิดก็มี บ่าวสารคามค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าชุดเต็มบ่าวสารคาม ถ้าไม่เบิ้ลนะครับ 80% มีลุ้นแน่นอนครับเนาะ ชุดเต็ม 80% ค่อนข้างจะได้ลุ้นแน่นอน แต่ว่าขอร้องอย่างเดียวพี่เขาห้ามเบิ้ลนะครับเนาะ ถ้าพี่เขาเบิ้ลก็ตัวใครตัวมันนะครับเนาะ ตัวใครตัวมัน หอบเสื่อหอบหมอนหนีเลยนะครับเนาะ ถ้าพี่เขาเบิ้ลวงแตกเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคนงบน้อยนะครับ อยากลุ้นกับเขาก็ตัวเน้นนะครับ 52 51 62 พอได้ลุ้นกับเขานะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ทุกคนเฮงๆ รวยๆ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ